สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง GGGUNFOREVER ในเกม Roblox ใน map Build a Boat for Treasure แบบนี้นะครับผมก็จะเป็น map ต่อเรือใช้ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละบุคคลและในวันนี้ผมก็ได้พาน้องๆมาร่วมเล่นกันอีกแล้วครับ เพื่อมาช่วยกันต่อเรือ และผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปถึงปลายทางให้ได้เลยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เอาเสามาทำอะไรวะเนี่ย
อัน <chuckles> ไอ้นี่มันเก้าอี้คนนั่งเนี่ยไม่คนขับนี่หว่า
กูให้ได้ด้วย <laughs> สูงมาได้
<chuckles> นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ขึ้นยังไงเนี่ย
โอ้ย
อะไร
อันนี้กูให้พวงมาลัยด้วย
<chuckles>
เอาไปบังคับเรือ
ตุ่มอะไร
โอ้โห
เอา โอ้โหแม่งเอ้ยมีประโยชน์มากเลย <chuckles>
เฮ้ยรอบนี้แหละไปได้ไกลแน่นอน
เฮ้ยแล้วใครมาสุ่มไม่ได้สองอันวะเนี่ย <chuckles>
เขาเลยอันหนึ่ง
บอกหายไปอันนึงอะ
เรือชาวบ้านเขามันเท่จะตายแล้วเรืออะไรวะเนี่ย
บอย <chuckles> มีบอร์ดอันนึงว่าบอกคนขับอะนั่นไงแม่งนั่งหน้าเลย <laughs> เอ้า ว่าเละ
เรือลำเนี่ยแหละจะพาไปถึงแกนไลน์แน่นอนเอาเข้าไม่ได้แล้ว
อ้าวพร้อมแล้วไป
อะไรวะ
กดเลขใช้ก่อนนี่น้ำมาแล้วเฮ้ยเดินหน้าดิเดินหน้าก่อน
สามเทอร์โบเจ็ต แล้วไอ้ข้างบนอีก เสาเกะกะยิบหายบางทัศนวิสัยบ้าง
<chuckles> เฮ้ยขวาไม่ขวา โอ้โหเป็นไงโคตรเท่เลยเดินหน้าด้วยกดเดินหน้าด้วย
ขับมัน3 คนมันก็เป๋ไปเป๋มาเนี่ย
เออ
เอ๊ะ
<chuckles> ขวาดิไปขวาโอ้ย เบรกก่อนเบรกก่อน
เรือกูแหว่งแล้วเนี่ย
เบรกก่อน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 โอ้ยโอ้
โอ้โห
โห
นี่ไงความถ่วงนี้
โอ้โห
โอ้ยไปฟาดใครวะ
โอ้ย
เอากูไปแล้ว
เฮ้ย พลิกเรือหน่อยใครก็ได้พลิกเรือขึ้นมาดิ
นี่ไงความไม่เสถียรเนี่ย
เฮ้ยมาลาก่อน เฮ้ยยังไปได้เว้ย
โอ้ยมาเกิดใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ไม่ได้แล้ว
16 บาท
เสากระโดงไม่พอมีหน้าต่างอีก เอาเสาได้ไหม
ไม่เอาเสาใหญ่แล้วนะ ถ่วงดุลน้ำหนัก
<chuckles> นี่มันตุ่มอะไรกันไม่รู้เนี่ย โอ้โหแล้วคนขับแม่งนั่งตรงนู้นเนี่ยนะ <chuckles> นั่งฝั่งเดียวกันหมดเลย
เรือแม่ง
เฮ้ยถอดเก้าอี้ก่อน
ยิ่งตก ยิ่งไม่ใช่เรือ
เก้าอี้ ตอนเนี้ย <chuckles> ไม่มีเก้าอี้เชื่อมกับไอ้นั่นเทอร์โบข้างหลังอะเอาสักอันหนึ่งอะมาเชื่อมเทอร์โบข้างหลังให้หน่อย เก้าอี้อะ ป้าเด็ดออกมาเลยก็แปะตรงนี้เลย
เออ
อุ๊ยอ้าวติดอะไรไม่รู้อะทุกคน ผมติด
โอ้ย
<chuckles> ติดเก้าอี้ <giggles> เรียบร้อย อันนี้มา อันนี้โอ้โหแล้ว เอ้านั่งไม่ได้ โอ้โหนี่ก็เล็กเกินอะมาได้แล้วพร้อม
สรุปมันหมุนยังไงนะ
กดตัว R หมุน โรเตท
จะเอามัน
เลี้ยวอ่ะ
ปากมันปลายแหลมๆก็หน้าไม่ได้อะ
<chuckles>
ไอเนี่ย
ไม่เอามันหนัก
โอ้ นี่วางเตี้ยแล้วไงไม่หนักแล้ว
ไปเลย
ไป พร้อม
บอก
ไป อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮ้ยขึ้นมาก่อนดิขึ้นมาดิ ดุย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  เอาล่วงล่วงล่วงเดียวล่วง
เอ้ย เอา
ไอ้ขับเรือไอ้ขับหมุนทำไมเนี่ย
ทำไมมันหมุนอย่างนั้นวะเนี่ย
กูขับไม่ได้กูไม่ได้อยู่ที่คนขับ ไอ้คนขับมาขับให้หน่อย
หยุดหยุดเรือดิหยุดเรือก่อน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 
ไม่ได้ขับ เอาขึ้นฝั่งแล้ว เอา
โอ้ยเหี้ย
ไม่อยากไปไหนแล้ว
เฮ้ยหยุดเรือก่อน
ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยรอเขาด้วยเออ
ไปไป โอ้โห แล้วไปเยอะนะ
ใครขับอ่ะ
ขับอยู่ขับอยู่
ใช่เหรอนี่ขับอยู่เลยเนี่ย
โอ้
สรุปเรือก็ถูกสร้างมาเพื่อให้ขับข้างๆเนี่ย
อุ๊ยเจ็บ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 
ไอ้นี่ไอ engine ข้างหลังหายอะเนี่ยเอาคนขับหาย
เจ็บ
โอ้
ใบพัดเครื่องบินเขาไม่มีอ่ะ
ลาก่อน ลาก่อน
มันล่อทุกหิน
ใบพัดเขาไม่มี
มันล่อทุกก้อนหินเลย
เอา
เดแล้วเนี่ยขับไม่ได้
ร้อยบิน
เนี่ยใบพัดเขาหายไปไหนอ่ะ
ชนไปแล้วไงชนปุ๊บหายไปเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้ยกูก็ขับเรือไปได้
เวทเวท
เอาลงไปทำไม น้ำอันตราย
โอ้ยเปลี่ยนที่นั่ง <chuckles>
อุ๊ยมีร่มชูชีพด้วยนี่หว่า
โอ้ย ยัง24 บาท
มีขายบอลลูนด้วย
เงี้ย
เราเรียนรู้แล้วเนี่ยว่า สุดท้ายแล้วอะแนวตั้งอะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
โอเค งั้นเดี๋ยวตั้งต่อไป <giggles>
เนี่ยก็นั่งข้างหน้ากันเลยนั่งข้างหน้ากันได้หมดเลย
<chuckles> เฮ้ยเสาไปไหนอ่ะ
มันดูไม่มีความเป็นเรือเลย
ท้องกบ
เนี่ยนั่งบนนู้นเลยไป
พร้อมแล้ว
ใครขับอ่ะคนเดียว
ตรงนี้ขับไม่ได้
ติด
ขบวนเหรอ
ติดแน่นเทอร์โบสองอันไม่เหรอ
เออ
กูติดไปแล้วอะ
เออขับได้
อ่ะป้าขับได้ปะ
ไม่ได้เทอร์โบหายไปอันหนึ่ง
เอออันใต้เทอร์โบใครวะเนี่ยต้องขายเก้าอี้อันหนึ่งอะนั่งขับสามคนเลยไหม
เอาทำไมนั่งนั่งซ้ายแล้วเธอขวาขยับวะ
นั่นดิกูนั่งซ้ายกูเทอร์โบขวาขยับไป สมองกูกลับเนี่ย
<laughs> ก็ขอเทอร์โบก่อนดิแล้วก็ติดใบ
โอเค
ได้ดิวะ
ตายแน่
เดี๋ยวจะตาย
อืม
เรือเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย มา เอ้า
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอา
อย่าให้มันเอ้ย
อ๋อเป็นการหลุดไปแล้ว
เทอร์โบ ไปแล้วหนึ่ง
<chuckles> เฮ้ยแล้วดูนี่เรือโคตรยาวเลยไปซ้ายไปซ้ายป้าไปซ้าย
เออเออ
ลำบาก
จะทำยังไงให้ข้างหน้ามันไม่เกี่ยวไง
ซ้ายซ้ายซ้ายก่อน
ขวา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 
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูบังคับไม่ได้กูไม่มี
เฮ้ย โอ้โหหักแน่เลย
ได้ไง
โอ้ย
โอ้ยเรือหักไปเลย
เออตัด ไอ้ส่วนไม่สำคัญเราไปเกะกะ
ทำไมด่าไม่เหมือนเดิมวะโอ้โห
ไอ้ส่วนไม่สำคัญเราทิ้งไปเลยแหละ
ไม่ได้อยู่ขวาขวาขวาซ้าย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 เออ
อย่าล้อกันโอ้ย
เฮ้ย เรามองไม่เห็นข้างหน้าไง โอ้โหเราค่อยไปค่อยไป
เอาจะไปซ้าย
เอา ระวังดิ
ซ้ายซ้ายอุ้ย
หรือขวาคุยกันดิ
โอ้
โอ้โห
เอาลำบาก
ลาก่อน
ลำบากกูละ
<chuckles> ไม่เป็นไรท่านยังมีค่า <chuckles> โอ้ย
โอ้ยมันจะไปยังไงเนี่ยมันแนวตั้งเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยเรือมันเร็วเกินอะ <laughs>
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายตายกูจมน้ำตาย
เดี๋ยวๆพลิกเรืออยู่ ตายแล้วเหรออ้าวเทอร์โบหายไปแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ๊ยเทอร์โบหาย เฮ้ยขอไปด่านต่อไปหน่อยอีกนิดเดียว เฮเรียบร้อย โอ้โฮ หนาดนตรี บอกได้คำเดียวเรือยาวแกไม่รอด
จะนั่งกลับหลังทำไมวะเนี่ย
<giggles> เผื่อขับข้างหน้าให้ไง เออไม่แน่หรอก
ตายแน่ ติดหินกันกระแทกหัวให้ <laughs> ต้องมีพระจันทร์มีสัญลักษณ์
นี่ไปด้วย
แฮชแท็กเอาไว้ ป้องกันภัย
แล้วก็สูงเหมือนเดิมอะ
จะทำแบบนั้นทำไมวะเดี๋ยวก็เรือตะแคงอีก
<giggles> ไอ้อุ๊ยเอาเสาอีกต้นนี้เอาเสาอีกต้นนี้ <laughs>
จะเอาแหลมไปไหนเนี่ย
<laughs> เอาอีกต้นหนึ่งมีเสาอีกต้นหนึ่งไม่ใช่เหรอใครมี
<laughs>
<chuckles>
ว่าล่วงว่าล่วงแน่
โอ้ โอ้ย <giggles> โอ้ เฮ้ยสูงกว่าธงอีกอะโหดเลย <chuckles>
อย่า
ร่วงหมดเลย
มันเอียงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มันต้านลมเนี่ย เอ้ย
เดี๋ยว
ไอคนขับไอฝั่งตรงข้ามมันจะหมุนทำไมวะ
<giggles>
มันเรือมันก็ขับไม่ได้ เพราะมันนั่งกลับหลังหันนะเหมือนนั่งคุยกันอยู่บนโต๊ะอะ
<giggles>
แล้วเสามันก็หนักโยกูกวาดเลยโอ้ยโย
<giggles> เฮ้ยกดเดิน <giggles> กดเดินหน้า
กูกวาดทะเลเลย
ไปดู
มองมุมสูงดิ
แม่งเอ้ย
ไหวหมดเลยอะ
<giggles> นี่มันเรือพันไหนกันเนี่ยโอ้ย
ต้องเป็นประเภทไหนที่จะสร้างเรือพันนี้ขึ้นมาวะเนี่ย
<chuckles>
เอากวาดเอากู
อ๋อเออนี่เอาให้หมด
กวาดสิ่งกีดขวาง
โอ้โฮ
เอาเกี่ยวกูกลับไปที่เดิม
เอากลับด้วย
<laughs>
โอ้ย
เออเอาเหลือแค่นี้แล้วพอแล้ว
<laughs>
ตัดส่วนไม่สำคัญออกไปก่อน
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ยกลับไปได้แล้ว
โอ้ยขับไปเลย ผมขับไม่ได้แล้วไปแล้วเทอร์โบ
ไปแล้ว กูบังคับไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยหลบสิ่งกีดขวางนี่ไม่ใช่ไปชนมันหลบสิ่งกีดขวาง
เฮ้ย หลบมา <giggles> ตอนเนี้ยเหลือทันเดียว <chuckles> ขับ
กัปตัน ต้องพาพวกเราไปถึงฝันหลบสิ่งกีดขวาง โอ้โหมันล่อดอกบัวทั้งอันเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้
ไม่เป็นไร
ย
ไอ้ข้างหน้าเราถึก มันเป็นหินอ่อนเออผี
ใช่เหรอ
เค
อ่อน
เค
แต่อย่าชนบ่อยแต่อย่าชนบ่อย <chuckles> อุ้ยเอานี่ไงเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ไปแล้วโดเลบี
เนี่ยถึงบอกไงว่า
โอ้ขับดี
เรือยาวไม่พอ
โอ้ย
อะไรนะ
จะขับปะเนี่ย
จะขับไม่ได้เพราะตอนนี้ <chuckles> ตอนนี้นะ <chuckles> เราไม่เหลือเทอร์โบ
ไม่เหลือ
เออแล้วไหลไปแค่แหละ อ่ะเปิดประตูให้แล้วอ่ะ
เออทำไม
โอ้ ไม่ปิดประตู เปิดกล่องเปิดกล่อง
เออ <giggles>
เฮ้ยแต่เราแข็งแกร่งนะลูก
เนี่ยดูดิ ไม่มีผมแล้วน่ะ
ดูดิ
ไปแล้วน่ะ
ร่วงแล้วเนี่ย
<chuckles> หัว
หลังข้างหัวลานแล้ว
เออคนข้างๆหัวล้านเลย
ไปแล้วโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา
แล้วที่หัว
ตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียวที่ปล่อยให้กล่องมันไหลไปเรื่อยๆที่ไม่สามารถบังคับอะไรได้เลย โอ้มีจระเข้ด้วยป้า ขึ้นเรือกัน
Tomorrow.
มีสวิตช์คณะให้อีกอันหนึ่งอะ <laughs>
<giggles> ใช้ไงวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ดีนี่เปิดค้างเลยดีดีดีแต่อันนี้คือต้องกด
เดี๋ยวนะใช้สวิตช์กดยังไงอ่ะ กด E เหรอ
ไม่สวิตช์ข้างหน้ามันกดค้างได้เลยเอาเมาส์ไปกด
อ๋อเหรอ
ใช่แต่สวิตช์ปุ่มแดงคือต้องกดเองกดค้างเองด้วย
พร้อมอย่างให้ทุกคน
พร้อมแล้ว เล็งสวิตช์ก่อน อุ๊ย
โอ้โห
เดี๋ยวๆๆมองไม่เห็นสวิตช์มองไม่เห็นสวิตช์ขับไม่ได้
บอกว่าสวิตช์จะติด ติดให้มันตรงตรงโอ้
<laughs>
นี่เรือหรือยานอวกาศวะเนี่ย
<chuckles> เฮ้ยมันลอยนิดหนึ่งนี่หว่า
ใช่เหรอ
<chuckles>
ลอยยังไงให้ไปขูดหินเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โฮมองไม่เห็นสวิตช์ด้วยเนี่ย <giggles>
อีกนิดเดียวจะบินได้แล้วนี่กระเป๋าไม่เลิกเลยลูกโป่งเนี่ย
<chuckles> ก็จะขับเทอร์โบ <chuckles> กดซ้ายเฮ้ยมันกดไม่ได้เนี่ย
แล้วกูก็พยายามจะบังคับเรือนะแต่ไอ้ใบพัดกูมันไม่จมน้ำกูก็บังคับไปงั้นแหละแล้วใบพัดมันก็สายไปไหนวะเนี่ย
<giggles> มองไม่เห็นข้างหน้าดูข้างหน้าหน่อยนะผมดูสวิตช์อยู่
มันมา เข้าแล้วมึงมานั่งหน้าแล้ว
ขวาขวา
โอ้ย
อุ้ยตรงเลยก็ได้ ขวาดิ
อุ๊ยชิบหายแล้วกันชนไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรเราโอ้โหเราจะเหลืออีกหลายบล็อกอยู่
เออ
อุ๊ยเอาว่ะถึกถึกอยู่เห็นไหม ไงโอ้โฮ
โอ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย
ผู้สาม
อ้าว
รอด้วยรอด้วยรอกัปตันด้วย
ตายแล้ว มันจอด จอดไม่ได้อะ ขับไม่ได้ทุกคน <chuckles>
ครับใบพัดเราไปแล้ว
บันทึกแล้วเรียบร้อยเรือเนี่ยบอกเลยบันทึกไว้ขนาดนี้แสดงว่ามันต้องใช้ได้ยาวๆความเท่ดี มัน
ตาย
ผ่านไปได้ไกลแน่นอนเริ่มต้นก็ดีแล้วเนี่ยใช่ไหม
ดูดิโอ้โฮเฮ้ยได้อยู่
โอ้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 
ไอ ไอเสาอะมันยืดทะลุไปข้างล่างน่ะแล้วทำให้เรือไม่สมดุล
<laughs> โอ้จริงด้วย
โอ้
เรือแม่งลอยได้เนี่ยคนเนี้ยโคตรเฟี้ยวเลย เออชนไปชนไป
เหมือนไม่ปากเสามันสูงขึ้นกว่านี้วะเนี่ย
เสาใครวะเนี่ย
เสาไฟ
เสากู
เออ
ได้อยู่ได้อยู่แข็งแรง
ทำไมเราไม่ติดลูกโป่งซ้ายขวาไว้ให้มันอายุง ให้มันล้ม ติดไว้ทำไมข้างหน้าเนี่ยหน้ายังไม่เชิดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาละ
อุ๊ย
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยถอยก่อนกดตัว S ถอย
ถอยแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายใช่เปล่า
ถอย ถอย
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน พลิกไปซ้ายกดเดินซ้าย <chuckles> อย่ากลับอย่าเพิ่งกลับ กดเลี้ยวซ้ายได้เปล่าเลี้ยวซ้ายดิ
เลี้ยวอยู่เนี่ย
เอาว่ะเราผ่านจระเข้ได้แน่เลย
โอ้โหสบายชิวๆหลบหลีกเล็กๆ
ไม่บอกมันไม่เหมือนเดิมอีกมันไม่มีจระเข้แล้ว
ใช่ เดี๋ยวก็มีข้างหน้าไงมันสุ่มๆความสุ่มกันไป
อ๋อ
เอาวะเรือลำนี้ ไปได้ไกลแน่นอน
ไม่มีจระเข้นะ
ไอ้นั่นคืออะไรใครปากล้วยลงมา อุ้ย
โอ้โห
เนี่ยมึงดูเทอร์โบกูดิเนี่ย
อย่าโดนสีแดงอย่าโดนสีแดง
มึงดูเทอร์โบกูดิ <laughs> ขับอะไรได้เนี่ย
อย่าโดนสีแดงอย่าโดนสีแดง
ขับเลยกัปตันผมขับไม่ได้
โดนอย่างอื่นได้แต่อย่าโดนสีแดงชนไปก่อน
อุ้ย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 เดินหน้าเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
ทุกคนหัวมันล้าน
นี่เดินอยู่ จะพยายาม
มึงดูเทอร์โบกูดิเนี่ย
ไปเอาด่านสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ย
อ๋อ
อะไร
ต้นสองอะ
เฮ้ยเอาว่ะเรือเราไปได้ถึงด่านชิบหายไปแล้ว
อ๋อ
อุ้ยชิบหายแล้ว
ฉันไปแล้ว
อุ้ยกัปตันหน้าจุ่มดินแล้ว
เหลือสองคนเอ้ย
เฮ้ยผมออกมาเดินแล้ว
นั่งไปทางเก้าอี้เลยเนี่ยโอ้โห ไม่สร้างบ้านเลยเนี่ย
เมื่อกี้ก็ <laughs> เมื่อกี้ก็อะไรนะรถวันนี้ก็ยานอวกาศ
สร้างเป็นบ้านเลยไหมบ้านแบบไม้ค้าแบบบล็อกสี่เหลี่ยมอะ <laughs> แล้วก็ไหลไปแบบ สี่เหลี่ยม
นั่งไหนได้บ้างเนี่ยไม่มีเก้าอี้เลย
ขบวนได้ไง
<laughs>
ไหนอะ
ข้างบนกัน
อ๋อ
นั่งไปดินั่งเลยนะ นั่งไอ้นั่นดินั่งเก้าอี้บัลลังก์ดิผมทำให้แล้วแข็งแกร่งแน่นอน
โอเค
ไม่ใช่เทอร์โบอะอะไรก็ไม่รู้อะ
กูบอกแล้วมันคือหมวกเชฟ
<laughs> มันก็ไม่เขียนบอกว่าสูบอะไรได้วะ
แล้วใครบังคับอะไรได้บ้างเนี่ยเหมือนกู
ไม่ได้เลยเฮ้ย ไม่ได้อะผมบังคับไม่ได้ก็บังคับได้แต่ว่าไอ้เทอร์โบมันสูงเกินไปไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้แม่งเอ้ยสั่งปืนใหญ่ยิงคนอื่นแม่งยิงตัวเอง
<laughs> ผู้โดยสารอย่าลงจากรถผู้โดยสาร
เดี๋ยวเก้าอี้ไปไหนเนี่ย
พยายามเลี้ยวแล้วมันไม่ถึงอ่ะเฮ้ยเทอร์โบจริงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อกดตัว F ใช้ ผมต้องกดตัว F ใช้เฮ้ยอะไรอะทำไมน้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะตกไปเหรอ
อ๋อ เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยเดินหน้าก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่
เฮ้ยเอาที่ไหนเนี่ย
ห้องลับป่ะเนี่ยเหมือนมันมีอะไรตรงนั้นอ่ะปลายห้องด้วย
ไปดูปะมันโดดไปได้ปะ
ไม่ได้
ไกลเกินไปเหรอ
เออมันใช่เกินใช่
เรือเราก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอา
โอ้ย
บายบายเรือไปหมดเลย
โอ้ <laughs>
เอา
เอาเอา
อ๋อ
เอาไม่เจ็บอะไรกันครับเนี่ยไอห้องลับจริงด้วย
อ้าว เฮ้ย
ต้องไปดูกดลองอาชีพมง
ขอเงิน500
อะไรกันครับเนี่ย ลงมาจากข้างบนมาเจอเข้ากับ อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ กรเหรอ
ตุ๊กตา
ต้องเล่นเพลง
มาเอาตุ๊กตาแค่เนี้ย
แค่เนี้ย
แล้วไงกลับไงอ่ะ
ดีเต็คาแรคเตอร์
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับ